แม่ฮะ ของเล่นพี่นีออนเยอะแยะเลย โอโตยืมเล่นหน่อยนะฮะ เอาเลยลูกเอาเลย ของเล่นพี่นีออนก็มีของฟูโตะก็มี นี่แต่เสียงดีๆเพราะๆเลยฮะ ขอเล่นหน่อยนั่นน่ะ ขอเล่นหน่อยนะฮะ อันนี้เขาเรียกอะไรลูก โอ้ย เพนกวินนี่นะ อุโตะ โอ้ย อ่ะสิครับมาเอาลูก
แล้วมันไปไหนสีดำอ่ะ
เอาดีไง ก็ของฟูโตะนี่ไง อ๋อ อันนี้ของผมเหรอฮะ เฮียซื้อให้ผมเหรอ โอเคเลย เสียงเพราะดีด้วย ไม่สนุกเล่นของพี่นีออนหน่อยนะ ขอยืมหน่อย อยากเล่นของพี่นีออนด้วยอ่ะ ของฟูโตะก็มี นี่ของพี่นีออนเนี่ย ของพี่นีออนเป็นรูปอะไรอ่ะ หมูไงลูก โอ้ย นี่ไง หมู ชอบไหม ตัวชอบไหมเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร เสียงอะไร โอ้ย เล่นตัวนี้ดีกว่า สนุกกว่ากันเยอะเลยใช่ไหม สนุกกว่ากันเยอะเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดุกดิก อยากเล่นอะไร ของเล่นเพียบ ของเล่นเพียบเลย เฮ้ย เฮ้ย ตามหาอะไรอ่ะ ของตัวเองก็ได้นี่ เพนกวินนี่ลูก เพนกวินครับ หืม นี่ก็น่าเล่น อันนี้ก็น่าเล่น จะเล่นอะไรกันดีเนี่ย ของเล่นเยอะแยะเลย ผมหมุนไอ้ทุกอันนะฮะแม่ ผมจะเล่นทุกอันเลยฮะ ขอเล่นก่อน ขอเล่นก่อน อันนี้ก็อยากเล่น อันนั้นก็อยากเล่น ฟูโตะนี่ อยากเล่นทุกอย่างเลยแม่ว่ะ สนใจอะไรครับ จะเล่นอะไรลูก จะเล่นอะไร อ๋อ อันนี้ห้องน้ำของผมอะครับ อืม เดินไปสำรวจอะไรอีก หาแต่ของเล่นเนี่ย ชวนพี่ออนมาเล่นด้วยใช่ไหม น่ะ น่ะ พี่ออนอยากเล่นกับน้องอ่ะ ชวนพี่ออนมาเล่นด้วย โอ๊ยโอ๊ย นีออน อย่าแกล้งน้องนะลูก พี่ออนอยากออกมาเล่นกับน้องอ่ะ นีออนอยากเล่นกับน้องอ่ะแม่ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่เปิดให้นะ ฟูโตะครับ อยู่ไหนไปแอบอยู่ไหนอีก ไอคนนี้นี่ เข้าไปแอบตรงไหนอีก หาอะไรเล่นอีกเนี่ย ซอกแซกของเล่นอยู่เรื่อยเลยเรา ไอเด็กจอมสะอยากรู้อยากเห็น ฟูโตะฮะฟูโตะอยู่นี่เนี่ยโอ้ยหาของเล่นอยู่แม่ เฮ้ย หาของเล่นอยู่ ยังไม่ตกใจอะไรเลย หาของเล่นอยู่แม่ โอ้ย นี่ พี่นอนอยากเล่นกับผมใช่ไหมฮะ หาของเล่นอยู่ครับแม่ ผมหาของเล่นครับ